ผมตกงานแล้วยังต้องมาทำให้ยายลำบากอีกเหรอครับเนี่ยผมนี่ใช้ไม่ได้มากๆเลยอะ โถ่เอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่เอานาฬิกาพังๆมาขายได้ไงอ่ะ นี่ดูก็รู้แล้วว่าของปลอมอ่ะ
ของปลอมเหรอ
ไม่จริงนะคะไม่จริงแกเป็นใครอ่ะมาป่วนร้านฉันทำไม
ผมไม่ได้มาป่วน ผมแค่มาพูดความจริง นี่คุณคิดว่าผมโง่เหรอนาฬิกาแท้บ้าที่ไหนอ่ะ เนี่ย พลาสติกชัดๆ
จริงด้วย งั้นเรือนที่ผมดูอยู่ก็คงปลอมเหมือนกันสินะ
โอ้ยก็น่าจะปลอมทั้งร้านแหละมั้งครับ
ไปส่งไม่ซื้อมาแล้ว
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคุณลูกค้า นี่ แกตั้งใจป่วนร้านฉันใช่ไหมฮะไอ้เลว อย่าอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด คุณจะทำอะไรผมอ่ะ เฮ้ยอย่าหยุดนะหยุดอยู่นี่เลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังไม่หยุดจะจับเข้าคุกทั้งคู่เลย
คุณตำรวจคะ จับมาเลยค่ะคุณตำรวจมันเป็นมิจฉาชีพมันมาก่อกวนร้านฉัน
เฮ้ย
ดูสิคะเนี่ยคุณตำรวจ เนี่ยค่ะมันทำลายข้าวของร้านฉันด้วยอ่ะเรือนเนี้ยราคาต้องหลายหมื่นแน่
นี่คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะคุณไปโรงพักกับผมเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับคุณตำรวจ ฟังผมก่อนสิครับ นี่ นาฬิกานี้มันเป็นของปลอมครับของหลักหมื่นที่ไหนอะเป็นพลาสติกแบบเนี้ย
นี่มันของปลอมนี่ครับ
ใช่ครับ ของปลอมครับคุณตำรวจ นี่นะครับคุณตำรวจเวลาที่มีลูกค้าคนอื่นเอาของมาขายเนี่ยก็ไปหลอกคนอื่นเขาว่าเป็นของปลอมเพื่อที่จะกดราคารับซื้อมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมิจฉาชีพไม่ใช่ผมครับคุณตำรวจแม่ค้าตรงนี้ต่างหากครับ
ไม่จริง
ผมมีพยานครับ เขาคือผู้เสียหายที่โดนแม่ค้าคนนี้หลอกลวงครับ
จำฉันได้ไหม เออหนูจ๊ะ นาฬิกาเรือนเนี้ยถ้าป้าจะขายจะขายได้สักเท่าไหร่จ๊ะ
ป้า ไปขโมยของใครเข้ามาหรือเปล่า
เปล่านะจ๊ะป้าไม่ได้ขโมยอันเนี้ยมันเป็นนาฬิกาของสามีป้าที่ตายไปแล้วอะจ้ะ
ดูจากสภาพป้าแบบนี้ นาฬิกาก็คงจะไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเหมือนกับป้านั่นแหละ เฮ้ย นี่มันนาฬิกาคลาสสิกยุค70นี่หว่า
อะไรเหรอเมื่อกี้หนูพูดอะไรเหรอจ๊ะ
หู ของแท้นี่หว่า ราคาหลายแสนเลยนะเนี่ย
ตกลงขายได้ไหมจ๊ะ
<coughs> ของปลอมป้า
ไม่จริง
อย่ามาเถียงนะป้า ป้าเอาของปลอมมาหลอกขายแบบนี้มีความผิดนะ
เอองั้นป้าขอโทษนะป้าขอคืนเถอะนะ
ไม่ได้ ฉันจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
คืนให้ป้าเถอะนะแม่หนู มันเป็นของที่ระลึกของสามีป้าถ้าป้าไม่ลำบากจริงๆอะป้าไม่เอามาขายหรอก
ป้าเดือดร้อนอยู่เหรอ อยากได้เงินใช่ไหม
จ้ะใช่ หลานป้าน่ะเขาเพิ่งจะตกงาน ป้าก็เลยเอานาฬิกาน่ะมาขายเพื่อจะเอาเงินไปทำทุนให้หลานชายป้าทำมาหากินนะจ๊ะ
โหป้า ชีวิตป้าเนี่ย รันทดจังเลยนะจ๊ะ เอาเถอะเอาเถอะ ฉันเห็นใจป้า ถ้าอย่างนั้น ฉันจะช่วยรับซื้อนาฬิกาเรือนนี้ไว้ก็แล้วกันนะจ๊ะป้า ถือว่าทำบุญนะจ๊ะ
จริงเหรอ แล้วหนูจะให้สักเท่าไหร่ละจ๊ะ
5,000ถือว่าฉันช่วยแล้วนะจ๊ะป้า
5,000แล้วป้าจะเอาไปทำอะไรได้ล่ะป้าขอสัก10,000เถอะนะ
ป้า ถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะเขาไม่รับซื้อหรอกนะป้า นาฬิกาเก๊ๆแบบนี้ป้าจะเก็บไว้ทำไม จริงไหม เอาไปเถอะ
ก็จริงนะ5,000ก็5,000
นี่จ้ะ โอ้โห
โมเดลเอ้ย ยายมีเงินทุนให้หลานแล้วนะ
ยาย ยายไปเอาเงินมาจากไหนอะครับ
ยายขายสมบัติเก่าของตาไปนะ
นี่ ผมตกงานแล้ว ยังต้องมาทำให้ยายลำบากอีกเหรอครับเนี่ย ผมนี่ใช้ไม่ได้มากๆเลยอะ
ยายไม่ได้ลำบาก ยายอยากช่วยจริงๆ หิวเหรอลูก งั้นรอแป๊บนะ เดี๋ยวยายไปทำไข่เจียวให้กิน
เออยายจ๊ะ คือเราไม่มีน้ำมันนะจ๊ะ รอแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวผมออกไปซื้อให้
ไม่ต้องไม่ต้อง ใช้น้ำมันให้เปลืองเงินทำไมล่ะ เดี๋ยวยายทำไข่เจียวใบตองให้กิน รับรองอร่อยเหาะ เดี๋ยวโมเดลไปตัดใบตองหลังบ้านให้ยายหน่อยนะ
ได้จ้ะยาย
อืม
อืม สุดยอดเลยครับยาย หอมแล้วก็อร่อยมากๆด้วยครับ ผมรู้แล้ว ว่าเราจะทำอะไรกันดี เราจะทำข้าวไข่เจียวใบตองกันดีไหมจ๊ะยาย เออ ใช่ ผมลืมไปเลยจ้ะยาย ผมจะถามว่า ยายไปขายอะไรมาได้เหรอจ๊ะถึงได้เงิน 5,000 บาทมาจ้ะ
ยายเอานาฬิกาของตาไปขายอะจ้ะ
ฮะ อะไรนะจ๊ะยาย ใช่นาฬิกาที่ยาย ห่อกับเศษผ้าขาวม้าเก่าๆใช่ไหม
ใช่ ยายก็มีแค่สมบัติชิ้นนั้นชิ้นเดียวนั่นแหละ
ยายครับ นาฬิกาเรือนนั้นอ่ะของแท้นะครับ
<laughs> โอ้ยไม่จริงหรอกคนซื้อน่ะเขาบอกว่ามันเป็นของปลอม เขาสงสารยายเขาก็เลยช่วยซื้อตอนแรกอ่ะเขาจะแจ้งตำรวจจับยายด้วยซ้ำ นี่เขาใจดีนะเนี่ย
ยายโดนของหลอกแล้ว ยายรู้ไหม นาฬิกาเรือนนั้นของตา ขายจริงๆได้เป็นแสนเลยนะ
จริงเหรอลูก นี่ยายโดนหลอกเหรอ ดูมันทำมันหลอกคนแก่ได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวยายนี่โง่จริงๆเลย
ยายไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวผม จะเอาของของยายคืนมาให้เอง
ไอ้คนโกหก แกมีหลักฐานเหรอ พูดแบบเนี้ยฉันฟ้องหมิ่นประมาทด้วย
ผมมีหลักฐานครับ นี่ครับคุณตำรวจ ผมถ่ายรูปยายของผมตอนเอานาฬิกาของตาออกมาทำความสะอาดครับ
และตอนนี้นาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่ไหนครับ
เนี่ยครับคุณตำรวจ ไม่เชื่อคุณตำรวจลองเทียบดูก็ได้นะครับว่ามันใช่เรือนเดียวกันไหม ตอนแรกผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะมาทวงนาฬิกาเรือนนี้แต่พอผมเห็นแม่ค้าคนนี้กำลังจะขายนาฬิกาของยายผมอะ ผมก็เลยไปทุบนาฬิกาที่เป็นของปลอมซะแล้ว
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้คุณคือคนผิดแน่นอนขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยนะครับ
นี่ด้วยครับ เอาเงินสกปรกของคุณคืนไป
ไอ้บ้า โอ๊ยปล่อยคุณตำรวจ เบาๆสิ
ครับยาย ยายเอานาฬิกาของตาคืนไปนะครับ
แล้วทีนี้เราจะเอาเงินที่ไหนไปทำทุนล่ะลูกโมเดล เอานาฬิกานี้ไปขายเถอะลูก
อ๋อ <laughs> อย่าเลยดีกว่าครับยาย เมนูที่ยายทำเนี่ยใช้เงินทุนไม่เยอะสักหน่อยครับแล้วอีกอย่างเนี่ยตัวผมก็ยังมีเงินพอเหลืออยู่บ้าง เอาอย่างนี้ครับยาย เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ยายดูเองนะครับ
ใส่ถุงให้ลูกค้าลูก
ได้ครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เราได้กำไรต้อง1,000แน่โมเดลเราไม่อดตายแล้วลูก
ยายครับ ที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าผมได้กลับมาอยู่ดูแลยายที่นี่ด้วย
<laughs>
ต่อไปเนี้ยผมจะค่อยๆหาของมาขายเพิ่ม แล้วเราก็จะขยายร้าน ยายจ๊ะถึงพวกเราจะไม่ได้รวยมากเนี่ย แต่พวกเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
รักยายนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะพบกับพี่แอนอีกแล้วนะคะเป็นยังไงคะละครของเราสนุกไหมคะเช่นเคยเลยค่ะพี่แอนมีคำถามท้ายคลิปมาถามทุกคนคำถามมีอยู่ว่านาฬิกาที่ป้าดาเอามาขายให้พี่แอนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของใครค่ะแล้วพี่แอนให้เงินป้าดาไปกี่บาทค่ะถ้ารู้แล้วคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย